โอเค
สวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะวันนี้ซีซ่าจะมาวาดกบให้ดูนะคะ
อ๋อซีซ่าจะสอนเพื่อนๆวาดกบนะคะซีซ่าต้องอธิบายด้วยนะโอเค
ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะ นี่เขาจะเขียนเลข2แบบนี้อีกด้านหนึ่งก็เขียนเลข2กลับด้านนะคะ แล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ โค้งแบบนี้เลยนะคะ โค้งให้มันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขียนตาแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะคะตา แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมว่าตรงนี้ด้วย ก็มือนะคะ มือจะเป็นแบบนี้สองข้างเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนเท้าก็เดี๋ยวก็ เป็นมือแต่มันเป็นเท้าอะ แบบนี้ แล้วก็ ชึบแบบนี้นะคะ เนาะ ก็แบบนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววงให้ดูเลย เอาลูกศรไหมเนี่ย เป็นไรวงแล้วก็วงแล้วเลย เดี๋ยวก็กดลุกก็ได้ เขียนสมัยเส้นเล็กเกินไป เล็กจุดๆเลย นี่แบบนี้นะคะ ตรงนี้เลย
ค่ะโอเคนี่
นี่
อันนี้เป็นวาดรูปกบโดยใช้เลข2ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเพื่อนเพื่อนก็ไปลองทำดูนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย ปิดคลิปก่อน ปึ้ง